สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่พี่วันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการโดยประมาณ ห้าสิบ รายการด้วยกัน ราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย บาททุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะพี่พี่สนใจรายการไหนนะคะพี่พี่ค่ะสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่พี่ขาเบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สนใจถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ ก็ราคาแบ่งปัน สามร้อย บาทค่ะพี่รายการนี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหันไร่นะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดแบบนี้เลยค่ะพี่ตะกรุดเต็มองค์แบบนี้นะคะสำหรับด้านหลังนะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะ สวยงามสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลย รายการนี้รายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่หนึ่งของ อี พี ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย บาทบวกปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ ปิดกี่รายการสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลย โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี กับรายการให้ทราบได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการนี้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้สวยงามนะคะพี่ๆเนื้อผงนะสวยงามแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมในตลับแบบนี้สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สองนะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ไม่สะดวกรับสายขออภัยด้วยค่ะ รายการนี้รายการที่สอง ต่อไปค่ะรายการที่สามนะคะ รายการที่สาม รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของหลวงพ่อรวยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื้อทองแดงนะคะ ก็จะอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลย ได้ไปพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะคะ เข้ามารับชมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพาบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ค่ะก็จะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมค่ะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลย เก่านิดนึงนะคะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะสำหรับรายการนี้ค่ะ รายการที่สี่นะคะ พิมพ์นิยมนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ สวยนะคะ ใต้ฐานประมาณนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่สี่ค่ะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้ทราบได้เลยนะคะ จะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพเก้าใบหลวงพ่อป่วยนะคะ หลังพระแม่ธรณีมวยผมนะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ห้านะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวย นะคะพี่ๆคะสวยเลยค่ะด้านหลังก็จะมีพระแม่ธรณีมวยผมพร้อมมวลสารแบบนี้เลยนะคะเป็นงานเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆเป็นงานกรอบเลี่ยมกันน้ำนะสวมใส่ใช้งานได้เลยรายการที่ห้าของ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่หกนะคะรายการที่หกค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวข้างนะคะเนื้อเปียกทองนะพี่ๆอยู่ในกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะโทรเบอร์เข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้นะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะสำหรับรายการนี้รายการที่หกนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวข้างนะคะปีสองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ๆอ่านี่เลยองค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้ก็จะส่งไปให้ทั้งกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดค่ะเป็นพระสมเด็จวังหน้าสมเด็จจปรนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยใต้ฐานตรงฐานนี้ก็จะเป็นพญาครุฑนะคะพี่คะรายการนี้นะเป็นพระสมเด็จจปรนะคะ สมเด็จจปรวังหน้านะคะหลังดอชดานะคะสำหรับรายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะเปิดราคาแบ่งปันสามร้อยบาทสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่แปดนะคะรายการนี้รายการที่แปดนะคะก็จะเป็นพระแม่กวนอิมเนื้อเงินนะพี่ๆองค์นี้สวยเลยเป็นจี้พระแม่กวนอิมนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะองค์สวยองค์งามนะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่เก้านะคะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนรายการนี้เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะวัดอาวุธคสิตารามนะคะกรุงเทพมหานครนะพี่ๆใต้ฐานนี้จะมีสัญลักษณ์ของวัดอาวุธนะคะเป็นออ่างนะคะพี่ๆแล้วก็ด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นยันพุทโธนะพี่ๆสวยเลยนะคะ องค์สวยองค์งามนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ ค่ะพี่คะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะหรือถ้าหากแอดไลน์ไม่เป็นสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะพี่สอบถามพูดคุยได้นะรายการนี้รายการที่เก้าค่ะพี่ๆเป็นพระพุทโธน้อยนะคะพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะเนื้อผงนะรายการที่เก้าค่ะต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบนะคะฝากล่องอาจจะชำรุดนิดนึงนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพ่วงนะคะพี่ๆวัดบางนมโคนะสวยเลยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเนื้อดินเผาก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะอ่าตรงนี้นะคะพี่ๆนี่เลยสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะของ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดค่ะโทรเบอร์เข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะอาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ไม่สะดวกรับสายขออภัยด้วยนะคะ ด้านขอบตัดแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเสมานะคะเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพิมพ์เสียนโตนะพี่ๆด้านหลังเป็นท่านพระอาจารย์ทิมนะคะพี่เหรียญเสมานะคะจะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยเป็นงานเลี่ยมกันน้ำนะคะพร้อมกรอบนะคะพี่ๆพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะอาจจะดูเก่านิดนึงนะขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ด อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะใต้ฐานมีตะกรุดสองดอกนะคะพี่ๆค่ะหลังยันนะอรหันต์นะคะรุ่นปลดหนี้นะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมในตลับแบบนี้เลยนะคะพระปิดตารุ่นปลดหนี้นะคะของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบสองค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนะคะรายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะคุกลักปิดทองนะคะพี่องค์นี้สวยงามมากๆนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆตรงขอบนี้อาจจะมี เว้านิดนึงนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆ เบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามค่ะรายการที่สิบสามค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่รายการนี้จะเป็นเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะก็สวยนะคะพี่แล้วก็มีลงจานด้วยนะคะสวยงามมากๆนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานรายการที่สิบสี่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะองค์สวยเลยนะคะพี่ๆพระกิ่งเปาวเลศนะคะองค์สวยองค์งามนะกิ่งรัชกาลที่ห้านะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆอาจจะมีบางช่วงบางเวลานะที่ไม่สะดวกรับสายหรือไม่สะดวกตอบแชทน้องขออภัยด้วยนะคะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ใหม่เข้ามารับชมแล้วกดติดตามให้กันด้วยนะคะหรือสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมาพร้อมเลี่ยมขอบยิงเลเซอร์แบบนี้เลยสวยงามรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ สิบหก ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สิบเจ็ด จะเป็นภาพถ่ายของคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม วัดอาวุธคสิกจารามนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้สวยงามค่ะพี่ๆมีลงจานด้านหลังนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ สิบแปด นะคะ รายการที่ สิบแปด ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้เก่าจนขึ้นไขกันเลยนะคะสำหรับรายการนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านราคาแบ่งปัน สามร้อย บาทค่ะพี่ๆวันนี้มีมาฝากไว้ ห้าสิบ รายการด้วยกันนะคะ สนใจถูกใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่ สิบเก้า รายการนี้จะเป็นเงินจีนนะพี่ๆนะสวยมากๆนะคะ ก็จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นเงินจีนเป็นของสะสมความมั่งคั่งนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สิบเก้า ต่อไปรายการที่ ยี่สิบ นะคะ รายการที่ ยี่สิบ จะเป็นกำไลนะคะของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ตกแต่งมาแบบนี้เลยสวยงามนะเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นกำไลนะคะ ตกแต่งจิวเวลรี่เพชรแบบนี้เลย นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ยี่สิบ นะคะ สนใจสามารถโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะพี่ๆหรือจะ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านในก็จะมีองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้วยค่ะ รายการที่ ยี่สิบ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อค่ะพี่คะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลยค่ะ ก็จะอยู่ในเลี่ยมในกรอบนะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลย รับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะ น้องน้ำทิพย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่ๆปี สองสี่หกเก้า นะคะ เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆสวยงามมากด้านหลังนะคะ อ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆอ่าสวยงามนะเนื้อทองแดงค่ะ ได้ไปพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการนี้จะเป็นสาลิกาไม้แกะนะคะพี่ๆน้องไม่ทราบที่เกจิอาจารย์นะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดสองดอกเช่นกันนะคะ รายการนี้จะเป็นสาลิกาไม้แกะนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ เหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะพี่ๆในหลวงรัชกาลที่ เก้า พ่อหลวงของเรานั่นเองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญชาวเขาค่ะ เป็นเหรียญสำหรับใช้ชาวเขานะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมแล้วถูกใจนะคะพี่ๆก็สามารถโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก ก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เช่นกัน ขอรับชมภาพแล้วรบกวนแจ้งน้องไวนิดนึงนะคะว่าปิดหรือผ่าน เพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่ไม่สะดวกใช้ไลน์ก็มีโทรเบอร์เข้ามาปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆจะได้ไม่เสียสิทธิ์พี่ๆท่านอื่นนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้ารายการนี้จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เลยสวยงามสำหรับรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะก็จะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบลงยาแบบนี้เลยค่ะลูกศิษย์หลวงพ่อกวยสายหลวงพ่อกวยห้ามพลาดเลยค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะคะปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังหนุมานนะคะเนื้อทองแดงลมดำนะพี่ๆรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งผ่านนะคะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆปีหนึ่งแปดนะเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งผ่านค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดโทรเบอร์เข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะพี่ๆสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพาบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะหากปิดเหรียญหลวงปู่ทิมไปแล้วอย่าลืมนะพี่ๆมีรูปภาพมาด้วยนะคะพี่ๆแบ่งปันกันราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆลูกศิษย์หลวงปู่ทิมก็ห้ามพลาดเช่นกันนะคะด้านหลังก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารองค์เล็กแบบนี้สวยงามค่ะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการนี้จะเป็นแหวนหัวทับทิมสีเขียวนะคะพี่ๆแหวนหัวทับทิมสีเขียวเหนียวซับเลยด้านข้างก็จะมีองค์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้วยนะคะพี่สามารถเช่าบูชาฝากได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่สามสิบนะคะรายการที่สามสิบค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะปีสองห้าศูนย์สามมาพร้อมตะกรุดคุกลักถักเชือกแบบนี้นะคะพี่ๆตรงนี้จะมีห่วงไว้ให้ด้วยนะคะองค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยคมชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะช่องพาบ้านน้องน้ำทิพย์ขอขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชมทุกๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะรายการนี้รายการที่สามสิบค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดรายการนี้จะเป็นพระสังฆจายเนื้อผงนะคะพี่ๆน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะอาจจะมีบางรายการเล็กบางรายการใหญ่นะคะรายการนี้จะเป็นพระสังฆจายเนื้อผงของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะองค์สวยองค์งามแบบนี้เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมนะคะโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะพี่แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะเนื้อเปียกทองนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาโทรเบอร์เข้ามาได้นะสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะพี่ๆปิดแล้วขอรับจริงค่ะพี่ขาน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะรายการนี้รายการที่สามสิบสองค่ะต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสามนะคะรายการที่สามสิบสามก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะองค์นี้นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ ใต้ฐานมีโค้ดนะคะหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าองค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะพี่ขาสวยงามมากๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกและถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่สามสิบสามค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่รายการนี้จะเป็นพระปิตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อผงองค์สวยองค์งามนะรายการนี้เนื้อผงสีเหลืองนะคะพี่ ปิดตาหลวงปู่โตะรุ่นปลดหนี้นะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบสี่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้านะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามนะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะรายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกหลังยันดวงนะคะเนื้อเปียกทองนะพี่ๆสวยงามคมชัดนะคะตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบหกค่ะต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะพี่ๆการสร้างศาลาการเปลี่ยนนะคะสวยเลยสำหรับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าลงยานะคะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะก็จะเป็นพระกิ่งปาวเรศนะพี่ๆองค์สวยเลยนะคะพระกิ่งชัยวัดหรือพระกิ่งปาวเรศองค์สวยแบบนี้นะอยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะขออนุญาตปรับโหมดนิดนึงนะคะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพาบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการนี้จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะของหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคุกลักถักเชือกนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการนี้จะเป็นพระกุเก่าพระชัยนะคะ สวยเลยค่ะพี่ๆเก่านิดนึงนะ ขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะพี่ๆนะ น้องจะส่งให้นะคะ ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆค่ะใต้ฐานประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระหูยานนะคะพี่พระหูยานกุลพบุรีเนื้อชินนะคะ จะอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้กุเก่าๆองค์สวยองค์งามนะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าหากน้องไปไวฟังไม่ชัดนะคะพี่หรือฟังไม่ทันขออภัยด้วยนะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ ปี สองสี่หกห้า เนื้ออัปปาก้าลงยาค่ะพี่ๆสวยงามรับรองเลยว่าตรงปกแน่นอน เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบสาม รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตปี สองสี่หกเก้า นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ ตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลย ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมแล้วรบกวนแจ้งไว้นิดนึงนะว่าปิดหรือผ่าน เพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านโทรเบอร์เข้ามาพร้อมปิดเลยก็มีนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสาม ค่ะต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะคะ เหรียญพระพรหมสีหน้านะคะ ของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์โล่นะพี่ๆด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีอักขระแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามนะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะ รุ่นเยือนอินเดีย เนื้ออัปปาก้าลงยาสวยงามค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบหก รายการนี้จะเป็นเงินจีนนะพี่ๆสวยงามตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเป็นเงินจีนนะอ่านี่เลยนะคะ สามารถปิดคู่กับพระเครื่องพระบ้านได้เลยเป็นของสะสมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่ สี่สิบหก ค่ะต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะพี่คะรายการนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะ จี้พระแม่กวนอิมนะพี่พี่องค์สวยองค์งามนะคะพี่พี่คะสามารถขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่าน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้าหกหกสาม นะคะพี่หรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกัน เสียค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะพี่ขาสำหรับรายการนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ สี่สิบแปด รายการนี้จะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆลายธงชาติแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมนะคะ พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบมาพร้อมด้ายสายสิญจน์นะพี่ๆองค์สวยองค์งามนะคะ ถักเชือกลายสามสีแบบนี้ลายธงชาตินะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ รายการที่ สี่สิบแปด อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี กับรายการให้น้องทราบได้เลยนะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆอายุ แปดสิบสอง ปีนะคะ สวยงามเลยเนื้อทองแดงนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี สองสี่แปดสอง นะคะพี่ๆเนื้อทองแดงมาพร้อมตะกรุดสองดอกแบบนี้เลยค่ะ คุกลักถักเชือกนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า ต่อไปค่ะรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการที่ ห้าสิบ ค่ะพี่ค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะพี่ๆด้านในก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ มาพร้อมกล่องนะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ ขออนุญาตซูมนิดนึงถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดฟังไม่ทันขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ นะน้องขออนุญาตปิดรายการที่ ห้าสิบ เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆกับช่องพาบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจพาเครื่องพาบ้าน สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆทั้งโทรและไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะพี่ๆขาเบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ หากผิดพลาดประการใดกับขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ